สวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่การสรุปผลการขับเคลื่อนโครงการ การพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียน สู่การสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชน ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนป่าหวายวิทยายน อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งโรงเรียนป่าหวายวิทยายน ได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาโครงงาน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาตนเอง ให้มีทักษะทางด้านการประกอบอาชีพ และนำทักษะที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน คาบเรียนโครงงานของเราเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกทักษะความชำนาญ ความรู้ความสามารถ การลงมือปฏิบัติจริง จากผู้มีประสบการณ์ ปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนค่ะ จัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการความรู้ระหว่าง 8 กลุ่มสาระ ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ซึ่งจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2566 มีทั้งสิ้น 32 คนค่ะ ขั้นตอนในการดำเนินโครงการการสร้างนวัตกรรมชุมชน OECD 6 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ประเมินทักษะการคิดของผู้เรียน โดยใช้เครื่องมือ e-box
ตัวอะไรนี่
เพื่อจัดกลุ่มนักเรียนให้คละชั้นเรียน
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรนี่ก็น่ารักแท้
เข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ การคิดประเด็นการเรียนรู้จากแรงบันดาลใจ ครูมอบหมายภารกิจให้นักเรียนไปสำรวจปัญหาในชุมชนในโรงเรียนที่พบมาสะท้อนความคิดแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในกลุ่มค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนนำสิ่งที่พบมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เชื่อมโยงกับสิ่งที่ตัวเองสนใจ โดยใช้เทคนิค Force Connection สามารถช่วยให้นักเรียนเชื่อมโยงคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
สถานที่จะเป็นบ้าน อาชีพจะเป็นเกษตรกร สิ่งแวดล้อมจะเป็นต้นไม้หรือต้นไผ่ ผลิตภัณฑ์หรืออาหารจะเป็นตะกร้าหรือกระติบข้าวค่ะ
เรายังอยู่ในขั้นตอนที่ 2 นะคะ หลังจากที่เราเชื่อมโยงสิ่งที่พบเห็นนะคะ ด้วยกิจกรรม Force Connection แล้ว เราก็มาทำกิจกรรม Fila Mapping ค่ะ เพื่อสรุปกระบวนการในการสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชนต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ในการร่วมมือกันเขียนแผน ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายถึงประเด็นความรู้และทักษะที่จำเป็นในการสร้างนวัตกรรม และนี่ก็คือ Learning Curve ที่ได้มานะคะ ทางโรงเรียนของเราค่ะ ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณตาสันติทองบ้านทุ่มที่ได้ให้เกียรติมาสอนทักษะในการจัดสานจากเส้นพลาสติกค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมกลุ่ม เราก็เข้ามาสู่ขั้นตอนที่ 5 ในขั้นที่ให้นักเรียนได้ประเมินตนเอง โดยใช้แบบประเมิน Spidergram หรือ Spider Radar ขั้นตอนที่ 6 เน้นย้ำซ้ำทวนชวนคิดต่อ หลังจากได้ผลงานตะกร้าสานแล้ว นักเรียนได้ร่วมกันออกแบบเครื่องหมายการค้าหรือโลโก้ เพื่อใช้ในการจัดจำหน่าย การวัดประเมินผลผู้เรียน เราใช้รูบิกสกอร์ 5 ระดับ โดยวัดจากวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่ระบุเอาไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ